สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดชีวิตเอ็มม่า วรรัตน์อดีตนางเอกอังกอร์หายจากวงการ สิบ ปีภาพปัจจุบันเอ็มม่า วรรัตน์หลังห่างหายจากวงการไปกว่า สิบ ปีออกเดินทางตามฝันกับชีวิตอาสาหากให้พูดถึงละครดังในอดีตอย่างเรื่องอังกอร์แล้วต้องบอกว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักเอ็มม่า วรรัตน์สุวรรณรัตน์นางเอกในอังกอร์เวอร์ชันแรกอย่างแน่นอนเพราะเธอนั้นพกพาความสวยแบบฉบับที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้จนถูกยกให้เป็นนางเอกอีกคนหนึ่งที่อยู่เป็นดวงดาวอยู่บนโลกวงการบันเทิงไทยมาถึงทุกวันนี้หากมีการพูดถึงละครเรื่องอังกอร์ถึงแม้ว่าจะนำมารีเมคในเวอร์ชั่นใหม่หลายคนก็ยังคงนึกถึงนางเอกเอ็มม่าอยู่เสมอซึ่งปัจจุบันแม้เอ็มม่าจะหายหน้าหายตาไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศและเรียนจบปริญญาเอกทางด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยไฟบวกประเทศเยอรมนีจนได้เป็นด็อกเตอร์วรรัตน์สุวรรณรัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ปัจจุบันเธอจะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแต่จะเห็นได้ว่าสาวเอ็มม่าที่เมื่อก่อนเคยมีดีกรีเป็นถึงรองอันดับหนึ่งนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และมิสเอเชียแปซิฟิกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นยังคงสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆครับโดยตอนนี้เธอยังเป็นอาสาสมัครดูแลเด็กทั้งในพื้นที่ประเทศไทยและกัมพูชาและยังคอยดูแลช้างในป่าถิ่นห่างไกลอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ